ต้องขอขอบคุณ
คันแรกเริ่มจะแสดงแล้วครับ
คุณบัววงนะคะเจ๊เมานะคะ
ท่านรองสาวของเรา
รองนายกกิ่งกาชาดรองอย่างเต็มที่นะคะ
อะไรคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ
พูดแทนหน่อย
ก็อยู่ที่ หน้างาน
พูดกันนิดนึง
ค่ะ
ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยไอ้โจ้
ต้อง
ท่านรอง
ตายแล้วตายแล้วเอง
ค่ะก็ขอบคุณช่างเอี่ยวแล้วก็ทีมงาน
เออ
ช่างเอี่ยว
นะคะเสี่ยบอมนะคะแล้ว
ตายแน่ตายแน่
สายบุญทุกท่านเลยนะคะมากมายเลยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเราอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้
ค่ะ ช่างเอี่ยวคะวันนี้มากี่
เฮ้ยอยู่ครับ
เอ่อทีมงานกิ่งกาชาดคะเดินให้ดูรถด้วยนะคะที่เสิร์ฟน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะคะรถเข้าออกนะคะรถไถ
ไม่รอดเหรอ
อ่าเรื่อย
เข้าออกนะคะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโจ
ถ้ายังไงดูด้านหลังด้วยนะคะ
โจเดี๋ยวก่อน
ๆค่ะ
เราดูแลหลังให้กันด้วยนะคะ
ค่ะ
ท่านใดนะคะพี่น้องของเรานะคะที่
ก็ หินทราย
หิวข้าวมากหรือไม่ได้
ปูน
มันเข้าไม่ได้หรอก
ทานหรืออยากจะทานรอก่อนก็ได้นะคะเราไม่ต้อง
อืม
ค่ะ
รอทีเดียวก็ได้นะคะเห็นใจนะคะเพราะว่ามาไกลด้วยอยู่ใกล้ก็ยังไม่ได้ทานอยู่ไกลก็ยังไม่ทานนะคะครัว
ค่ะ มีทั้งดิน นะคะ ดิน อ่าดิน ดินสิบห้ารถบรรทุก
ค่ะพอดี
หินอีกนะคะ ทรายอีกปูนอีกนะคะโอ้
จอยกันเลยโอ้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับอาหารนะคะพอดีเก้าอี้เราไม่พอนะคะก็เลยอยากจะเรียนเชิญพี่น้องของเรามาทยอยกันทานอาหารนะคะเนาะ
โอ้ย ตายแล้ว มันเข้าไม่ได้หรอก
ผัดกัน ทานอาหารท่านใดอยากจะรอเพื่อนก็ไม่เป็นไรแล้วก็ท่านใดที่ หิวแล้วก็มาทาน้ได้นะคะแม่ครัวของเรารอเสิร์ฟให้อยู่นะคะ
โอ โอ้ ย
ไม่ต้องรอช่างเดียวนะคะ
อุ้ยไปไม่ได้หรอก
ทานให้อิ่มนะคะทานให้อร่อยให้มีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนเลยนะคะแม่ครัวของเรานะคะอสมแม่บ้าน เทศบาลของเรานะคะแม่แม่กิ่งกาชาดอำเภอบ้านกวดของเรานะคะทั้งที่มาแล้วก็ไม่ได้มานะคะก็ส่งกำลัง
ค่ะ
ใจมาช่วยกันนะคะ
เออ
อาหารให้พี่น้องของเราได้ทานกันนะคะ
เออ เอา เอาที่สบายใจเลยโจ้
ขอบคุณสจบัวด้วยนะคะสำหรับขนมจีนน้ำยานะคะ
นี่
แล้วก็
นี่
คุณพ่อนายกธนาจิตซื่อตรงนะคะและคุณแม่ แม่ปราณีจิตซื่อตรงนะคะแม่กระชาติของเรานะคะและแม่นายกของเรานะคะ
รถไม่แรงไปวิ่งซื้อแกงดีกว่า
แล้วก็ นำโดยลูกสาวของท่านนะคะผู้ใหญ่
<laughs>
น้องหลังน้องหลัง
บ้าน อาเจรังของเรานะผู้ใหญ่บ้าน
อ่าไปอยู่ในกาชาด
ไป
ท่านธนา
แล้วน้องหลัง
จิตซื่อตรงนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด
เอาดีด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  ดีด
ขาด
นะคะ
ขาดไม่ได้น้องงามก็หลังนะคะ
กราบขอบพระคุณมาก และหนูไม่งามนะคะสทสุพินนะคะหรือแม่กระชาสุรินของเรานะคะและทีมงานอสมงานที่ไหน
เอาใส่เกียร์
ต้องมี
เฮ้ย
อยู่ตลอด
นี่ต้องอย่างงี้
หมู่สิบหมู่สองหมู่สิบสามนะคะทีมงานสายแข็งอสมนะคะส้มตำผัดตำ
นี่เลยรถวัยรุ่น ฝาท้ายมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
กล้ามขึ้นเลยนะคะ
สุพินไม่เคยบ่น
เอายกไม้ยกไม้
สุพินบอกว่าถ้าบ่นเดี๋ยวจะบาป
และทางนี้ค่ะคุณหมอสายตีสิบนะคะน้ำดื่มน้ำหวาน
นี่ได้ได้เลย
คุณ
ไป เออ ว้า โอ้ยร้อยเก้าห้ายังไห เออเอา เออ กดเกียร์ครับ เออ ยก ยก
ค่ะทยอยกันมาทานอาหารได้นะคะพอดีเก้าอี้เราไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะ
หมดยัง ไป
ก็สลับ
เดี๋ยวยกยก
หมุนเวียนกันทานได้นะคะ
ยกฝาท้ายหน่อยฝาท้ายมันไม่งับ
ทานให้อร่อยนะคะพี่น้องทานให้อิ่มนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทานข้าวยังคะลูก
เอโอเจ็ดดีครับ
ทานแล้วนะคะโอเคดีมากเลยนะคะ ทานข้าวระวังลูกหลานด้วยนะคะ ถอยรถขับรถนะคะ ดูบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ พอดี
โอเค
เดี๋ยวพี่เขาไม่เห็นนะลูกนะระวังหน่อย
วางได้วางได้ ไป ยังเหลืออีกหลายคันเลย เอ้ยโอ้ยังไม่หนีบนะเนี่ยยังไม่หนีบนะ
สมาชิกกิ่งกาชาดของเราได้กระซิบบอกว่าไม่ทราบว่า
ท่านผู้ชมเยอะมากครับ
กู้ภัยท่านใดที่ว่ามีมะละกอมาด้วยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ทีมงานร่ำไรมาเยอะมาก
หรือหรือมีใครได้เอามะละกอนำมาร่วมสมทบกับเรามั้งคะ
เอาคันต่อไปครับโอ้โหรถใครนี่น่าจะเสียตั้มหรือเปล่า
ใช่ไหมคะอยู่ที่ไหนคะ อยู่ไหนคะอ๋อ มะละกอใช่ไหมคะ
น่าจะเทฝั่งโน้นครับ
ค่ะถ้ายังไงก็รบกวนให้ให้น้องเขาเอามาให้หน่อยเพราะแม่ครัวเราจะได้ทำกัน
รุ่นอะไรนี่มา มาเซ อะไรนี่ ยี่ห้ออะไรตา
อ๋ออยู่ในรถใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาต
ยี่ห้ออะไรนี่ มาเซ
สวัสดีพี่น้องเราก่อนนะคะ
ไปนั่นเลยตา
ผมนายศักดิ์บุญรอดนะครับจากสว่างกู้ภัย ห้วยลำครับ เยอะเลยครับวันนี้ ประมาณร้อยคันก็ได้ครับ
โอ้
ดีใจครับที่ได้มามอบครับ
ขอให้ได้บุญเยอะๆนะคะ
ตอนนี้ ของสระแก้วของบ้านญาติพี่น้องของทางบ้านผมนะครับ วันวันนี้เขามามอบบ้านให้หลังนี้
ยกเลยเฒ่าแก่สั่งยกเลย
เป็นหมู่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 สิบเก้าครับ
นี่เจ้าของรถเจ้าของรถนี่
จังหวัดสระแก้วครับ
ขอบคุณมากนะคะ โอ้มา มาก็ไกล ทานข้าวเช้ายังคะ
อันนี้เอาดินมาจากไหนครับ
ยังครับ
เชิญนะคะ
พอดีลงอีกอยู่ครับ
โอ้ค่ะ ถ้าหิวก็แบบบุฟเฟ่ก่อนก็ได้นะคะ
อ๋อดินสต็อก
ได้ครับได้ครับ
ค่ะค่ะ ได้ข่าวว่าเอามะละกอใส่รถมาด้วย
ลาดหน่อยลาดหน่อย ผู้คันนี้แรง
ได้ครับ
โอ้สุดยอด
พอดีต้นมะกวาง
เอาลื่นครับลื่นครับ
โอ้โห ยังมีน้ำใจติดมะละกอมาให้ตำส้มอีกสุดยอดนะคะ
วางก่อน ติดดินอยู่วางก่อน
ขอบคุณครับ
แล้ว แล้วจะเอาบุญไปไว้ที่ไหนหมดเนี่ย
ขอที่ในใจของทุกท่านล่ะครับ
ไป
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสักห้าสิบใบนะคะ
ครับพูดที่แล้วแม่ก็ ไปสามตัวครับ
โอ้
เก้าหกเจ็ดครับ
โอ้นั่นบุญใกล้มาแล้ว
โนอื่นเป็นเหตุสังเกตได้เอ้ยตอแกไปขับ
ต่อกันเลย
โอ้โหสุดยอดนะคะ
เองไหม ตอแกตั้มนี่
เห็นไหม
ขับเองขับเองไหม
บารมีบุญนะคะ
ขับเองเลยบอกเออ
ถ้าไม่ตกถึงลูกตกถึงครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ดูเสื้อเขาสวยด้วยนี่ เอ
ลูกหลานนะคะ
อ
นี่ก็รอดมาสามรอบแล้วนะครับจากของหลวงปู่พาดนะครับ
โอ้ ค่ะ พี่เห็นพี่เห็นทาง รถ รถ พี่ไปยืนเต้นอยู่วัด
เออเอา ลงมาลงมาแล้วตอแกจัดเอง
สนุกดี นะคะ
ทีมงานบ้านกวดนะครับมากินข้าวด้วยนะครับ
เออ ตอแกก็ไม่รอดหรอก
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
ตอแกก็ไม่รอดหรอก
ท่านใดหิวก็มามาทานก่อนนะคะสลับกันก็ได้นะคะเดี๋ยวจะเป็นลม
ฝนจะตกแล้วนะครับฝนจะตกแล้ว
ฝนจะเริ่มเริ่ม
ตอแกประสบการณ์เยอะครับ
แล้วนะคะก็เชิญนะคะ
เสียตั้มครับมีรถดำสามคัน นี่
ยอดครับ
นี่ครับโอ้โห
เรียกพลทหารก็ได้ครับ
สุดยอดเลยครับตอแกขึ้นเอง
พลทหารด้วย
สุดยอดเลย
ครับ
เป็นทหารด้วยแล้วคะ
เป็นทหารอยู่อะไร
คันต่อไปครับ
โอ้ใจบุญมากเลย
อู้คันนี้น่าจะลั่นอยู่นะ
ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
สาธุครับ
คือ
หม้อใหญ่
แม่ก็ได้ไปแล้วสามงวดสาม
โอ้แปดนิ้วแปดนิ้ว
เป็นเลขท้ายสามตัวถ้าไปเก่งจังเนาะ
โอ้ โหลั่นมาก ปาดตกใจหมดเลย
แต่ข้องใจชาวบ้านที่ผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้
เราแจ้งอะไรไปนี่ส่วนมากไม่ยอมรับเลยเนี่ยจากลูกบ้านแบบ
ย
อ๋อ
จากมาก
ค่ะ
บ้านผมเป็นอย่างนั้นนะเป็นอะไรนะครับ
อ๋อสงสัยบ้านน้องอดิศักดิ์คงจะรวยพอมีพอกินแล้ว
เฮ้ยใจเย็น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 
เราเราแจ้ง
อ๋อค่ะ แถวนี้นะคะเขตชายแดน คนจนมีกินนะเนาะค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ไม่มีจะกินนะคะ
คันนี้ เอาวาง
แบบว่า
มาหน้าหน่อยก็ได้ค่อยวาง
จะแจ้งเยอะเราก็เกรงใจเนาะเหมือนว่าแต่ว่า พอเห็นคุณตาคุณยายไป
โอ้ลั่นจริงอันนี้
เห็นพี่น้องเรามาเดี๋ยวแป๊บเดียว
อ๋อมิมล้อเหล็ก
โอ้เห็นแบบนี้สุดยอดเลยนะคะ
ลำเอียงอ่ะผมมาก่อนผมไม่ได้เทตรงนี้อ่ะ
อ่ารถเองก็ให้แสดงรถเองก็ให้แสดง
ฮะ ผมมาก่อนผมไม่ได้เทตรงนี้อ่ะลำเอียงอ่ะ
<laughs> รถรถเองก็ให้แสดงงั้นแหละ
ก็บอกทางบ้านกรวดไปช่วยได้นะคะ
ครับครับ
มิมล้อเหล็ก
อ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะ สีข้าวไปช่วยก็ได้
อันนี้รถจะมิม
เซมิม
ได้เลยครับ
มิม
เออ
มิมล้อเหล็กมิมล้อหลุด
นะคะไม่มีไม่มีรถบรรทุก
นี่ครับเสียหมู
ไม่มีหินดินทราย
หมูน้อยร้อยเมียเอ้ยร้อยท่อ
พี่ก็จะเอาข้าวไปช่วยสักกระสอบ
ขอใจก็พอครับ
ขอบคุณมากนะคะน้องอดิศักดิ์
ครับ
เป็นทหารอยู่อรัญด้วยโอ้วันนี้พักงานนะคะ
ครับวันนี้จบแล้วจบแล้วครับ
อ๋อจบภารกิจอ่าสุดยอดนะคะ
เลยเลยเลยอู้ถังน้ำมันเลดไหม
ขอเชิญทานข้าวก่อนนะคะ ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวนะคะ
เออเออเอ้
ค่ะ วันนี้หินกี่กี่คันรถคะหิน
ย
ค่ะ
คันนี้ลั่นมากครับ
ก็
หม้อยังคงอมตะอยู่นะ
ตอนนี้รถบรรทุกเราก็กำลังต่อคิวเทนะคะเทดินเทปูนเททรายอยู่นะคะ
ยังไม่เปลี่ยนสไตล์ครับหม้อ
คันเดียวก็
เออ
ยาก
นี่พลังร้อยเก้าห้าเออ เอ อ โอ้ย นี่ มันต้องอย่างนี้ นี่
ท่านใด หิวข้าวนะคะขอเชิญนะคะ โอ้นะคะ
เสียนมเสียนม
ฟังเสียงแตรเขาเนี่ยสุดยอดนะคะ นะคะ
มาอือ
นะคะ
เฮ้ย
คุณตาคุณยายก็ นั่ง ปลื้มปลื้มอกปลื้มใจนะคะ
นี่ตรงช่างเอียวนี่แหละ
ใจเต้นตุ๊กตักทำไมลูกหลานมาช่วยตายายอะไรเยอะแยะวันนี้แกบอกนะคะ
หม้อใหญ่จริง
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณ
อย่าอย่านะ อย่า
น้องมนมนชิตานะคะเจริญพันธ์อ้าวเจริญพันธ์อีกแล้วเจริญพันธ์อะไรใจบุญแท้
นะ อย่านะ เฮ้ย
น้องมนชิตาเจริญพันธ์นะคะวันนี้ได้เอาน้ำตะไคร้นะคะ บำรุงหัวใจนะคะน้ำชานะคะ น้ำชา และน้ำดื่มมาช่วยนะคะ ถามว่า ทำไมนามสกุลเดียวกันกับ เจ๊เหล่าสลาวแต่ว่าเป็นลูกหลานนะคะ กลัวไม่ได้บุญนะคะก็ สละเวลานะคะสละเวลาเอา
โอ้ย
น้ำชาเย็นนะคะแต่น้ำตะไคร้กาแฟด้วย
ไป งานต่อไป
น้ำดื่มอีกโอ้สุดยอดนะคะ ขอให้บุญ
โอ
ค้รั้งนี้นะคะ ถูกหวยรวยเบอร์นะคะรวยแบบไม่ทราบเหตุผลนะลูกนะ มาด้วยใจจริงๆนะคะ ก็ให้ชีวิตครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นะคะเจริญรุ่งเรือง
อู้
รวยอย่างไม่ทราบเหตุผล
ระวังระวังระวัง เมื่อกี้หยอกกัน
ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย
สาธุ ค่ะ คึกคักจริงๆนะคะคึกคัก
ยกล้อยกล้อ คันนี้ก็เสียตามครับ
พี่น้องชาวบ้านทุ่งเราก็
โอ้
นะคะมาถึงก็สองสามพันนะคะ
ย ลูกน้องสายหลอนซะด้วยดิ
แปลกหน้าแปลกตากันนะคะ มาด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆนะคะมาเยอะนะคะ
เอาล็อกเลยทีนี้
มาจาก ศรีราชามาจากระยองนะคะ
เอ้ยสุดยอด
โอ้มาไกลที่สุดเลยนะคะ
นี่ตะแกสั่งเองเลยครับ
มาจากสุรินทร์นะคะ แล้วก็บุรีรัมย์นะคะแต่ละ หมู่บ้านแต่ละตำบลที่มีรถดั้มสิบล้อนะคะ
เอ้
เดี๋ยวฉัน
ย
เดี๋ยวดิฉันเองนะคะ
เออ
เกษียณแล้วคงจะ
โอ้
เดี๋ยวอยากจะหาเงินซื้อรถสิบล้อให้หลานขับสักคันนะคะเผื่อจะได้ออก
อ่านี่ครับ มากี่คันครับวันนี้
ช่วยทำบุญวันนี้ยายก็จะนั่งไปกับหลาน
มาหนึ่งคัน
ได้ยินรถแห่เสียงสนุกสนานนะคะ
มา ลงไหนนี่ เสียตั้ม
เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะไม่มี
เราไปขับรถอีแตนมาทีปะ
ไหน
ความทุกข์นะคะ
คันอีแตนคันไอหินนี่
อ๋อ
จะไม่เครียดนะคะมีแต่ความสุขเนาะ
เทอัดกองเลย
ค่ะก็ พี่น้องรถแห่นะคะ สุภาพสตรีนะคะก็เชิญนะคะ อย่าปล่อยให้หิวข้าวมากนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลมนะคะมาทานอาหารนะคะรองท้องกันไปก่อนก็ได้นะคะ
ต้องแกกับเองหรือเปล่า
วันนี้นะคะอบอุ่นนะคะ ชาวตำบลหนองไม้งามนะคะอบอุ่นมาก
เออ สั่งเอาอีกยี่
โอ้ รถ รถหกล้อรถสิบล้อมายังไงมากมายเนี่ย
ครับ
ปกตินะคะอยู่
เดี๋ยวปิดท้ายกับรถเสียตามครับ
อยู่ในบ้านบ้านละคันก็เหมือนก็ไม่เยอะนะคะบอกออกมาอย่างนี้
อ่ะ ไปเอามา อีแท็กอะไป
โอ้เยอะแยะคนไทยเรานะคะ
ขับเองหมดเลย จ้า
มีรถเยอะมากเลยเนาะ
เออ เอาอีแท็กมา
ก็เห็นแล้วก็ สมัยเป็นเด็กดิฉันเองเห็นรถนะชอบวิ่งมาดูรถนะคะ
นี่นี่นี่
รถสิบล้อรถดำนะคะรถคงจะหายเหนื่อยหายเครียดเนาะ
ดินเราก็จะกองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ
รถทรายครับต่อไปครับรถดินหมดแล้วครับต่อไปรถทรายนะครับ
ให้มัน ให้ดินแถวนี้มันแห้งก่อนแล้วก็ค่อยทอยเข้าไปใส่บ้านครับ
standby บนรถด้วยรถทรายนะครับต่อไปรถทราย
เอา เดี๋ยว ต่อไปหินทรายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ทรายเศษหินนะครับ